ศรีสะเกษเป็นจังหวัดกีฬานำร่องในการจัดการแข่งขันกีฬาสีขาวตามแผนพัฒนากีฬาแห่งชาติฉบับที่ 6 เพื่อให้ชีวิตคนไทยทั่วประเทศดีขึ้นครับ นับเป็นครั้งแรกที่จังหวัดศรีสะเกษจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติภายใต้นโยบายกีฬาสีขาวตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่มีความกังวลถึงสถานการณ์ภาวะโลกร้อนการกีฬาแห่งประเทศไทยรับนโยบายโดยนายชนินทร์คุ้มใหญ่โตผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษกล่าวสอดรับถึงการแข่งขันครั้งนี้ว่าอยู่ภายใต้คอนเซปต์ไม่มีโฟมไม่มีคาร์บอนจึงจัดขึ้นภายใต้โมเดล Bioeconomy เศรษฐกิจชีวภาพ Circular Economy เศรษฐกิจหมุนเวียนและ Green Economy เศรษฐกิจสีเขียวหรือ BCG โดยเศรษฐกิจชีวภาพเช่นการนำผ้าทอชื่อดังเบญจศรีมาทำเป็นเสื้อเบลเซอร์ส่วนเศรษฐกิจหมุนเวียนเช่นการรณรงค์ให้ช่วยกันเก็บขยะขวดพลาสติกไปรีไซเคิลมาทำเป็นของที่ระลึกเช่นนาฬิกาแขวนผนังหรือแมกเนตติดตู้เย็นจานรองแก้วส่วนเศรษฐกิจสีเขียวรณรงค์ให้นักกีฬาและประชาชนคัดเลือกขยะให้ถูกต้องหลังผ่านไปแล้ว 3-4 วันได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้มาเยือน
ก็พอใจนะครับในภาพรวมนะฮะเท่าที่ได้รับรายงานนะครับจากทุกภาคส่วนที่แจ้งเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าเราพอใจแล้วก็ มีหลายสิ่งที่เป็นเสียงกระแสจาก ผู้นักกีฬาและก็ผู้เข้ามาเยี่ยมเยียนจังหวัดศรีสะเกษนะว่า จังหวัดศรีสะเกษเป็นจังหวัดที่สะอาดนะครับเข้ามาแล้วก็มีความประทับใจนะครับซึ่งผมก็มองว่า
นอกจากนี้ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษยังหวังว่าการแข่งขันครั้งนี้จะเป็นโมเดลให้กับจังหวัดอื่นๆอีกด้วย
เราคาดว่านะครับการแข่งขันครั้งนี้เนี่ย เราก็จะเป็นโมเดลหนึ่งนะครับที่จะเอาทั้ง3ตัวมาใช้นะครับให้ครบ ในทุกประเด็นนะครับเพื่อให้เป็นต้นแบบของการจัดกีฬาสีขาวนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่เราเตรียมการไว้ครับ
กีฬาสีขาวมุ่งเน้นให้ประชาชนคนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีสุขภาพกายสุขภาพใจรวมทั้งสุขภาพจิตที่ดีด้วย หวังว่าในอนาคตการจัดการแข่งขันกีฬาสีขาวถือเป็นตัวอย่างที่ดีในการจัดการแข่งขันในครั้งต่อๆไปอำนวยวิสุมวงศ์สำนักข่าวไทยอสมทรายงานจากจังหวัดศรีสะเกษครับ